สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานลื่นจะมาทำข้าวเหนียวนึ่งใบเตย ตำไทย แล้วก็อกไก่นึ่งนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ เอ่อเอา ตำใบเตยประมาณสี่ห้าต้นนะคะ แช่เอ่อ แช่ข้าวแช่ข้าวเหนียวนะคะ ไว้ประมาณแปดชั่วโมงนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำใบเตยนะคะ แช่ข้าวเหนียว เสร็จแล้วก็ เอามาแฝงสารส้ม ประมาณเอ่อเอ่อสิบนาทีนะคะมาทำให้ใสแล้วก็ เราก็เอามานึ่งได้เลยค่ะ นึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะคะ นึ่งไปเลยนะคะ นึ่งข้าวเหนียวที่แช่ใบเตยไว้ แปดชั่วโมงนะคะ ระหว่างอันนี้ก็นึ่งไปเลยค่ะ ก็เอาผ้าขาวบางนะคะรองนะคะ แล้วก็นึ่ง ยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณสัก ประมาณยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงข้าวเหนียวก็สุกนะคะ เอาไว้ทานกับส้มส้มตำนะคะส้มตำไทยแล้วก็ ไอ อกไก่นึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปหน่อยค่ะทำให้หอมนะคะ สองสามต้นใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ผ้าพันไว้นะคะ ผ้าขาวบางพันไว้แล้วก็ปิดไว้ค่ะ แล้วระหว่างนั้นก็ ตำส้มตำนะคะเอ่อตำกระเทียมค่ะ เพื่อหมักไก่นึ่งเมื่ออกไก่นึ่งนะคะ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ ตำกระเทียมไปยี่สิบเม็ดนะคะตำลงไปเลยค่ะ เอาไว้หมักไก่นะคะ ตำกระเทียมไปยี่สิบ ยี่สิบกีบค่ะ ตำกระเทียมไทยยี่สิบกีบแล้วก็ใส่ลงไปนะคะทำให้ หยาบๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ หมักในอกไก่นึ่งนะคะ อกไก่นึ่งห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ รสดีนะคะ รสดีครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยนะคะในในไก่ที่เราจะนึ่งนะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะครึ่งช้อนชาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็หมักนะคะ หมักทิ้งไว้ ประมาณสิบนาทีนะคะ หมักทิ้งไว้สิบนาทีค่ะ อกไก่นึ่งนะคะ ก็นึ่งไปกับข้าวเหนียวเลยค่ะ ข้าวเหนียว เอ่อที่นึ่ง ไว้นะคะ ข้าวเหนียวที่ นึ่งไว้ใส่ใบเตยด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อกไก่นึ่งหมักไว้สิบนาที เสร็จแล้วก็ เอาไปใส่ไว้เลยนะคะ อบไว้ใน ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นะคะ ใส่ไว้เลยค่ะ แล้วก็ ตำไทยนะคะก็มี นะคะ มี พริกสดนะคะ พริกจินดาสามเม็ดใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีกระเทียมกลีบนะคะ ห้ากลีบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำไทยนะคะ ตำเลย ตำไปเลยค่ะ จะหยาบๆหน่อยๆนะคะ ตำไทยค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ ตำลงไปเลยค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ ตำพอหยาบๆก็ เสร็จแล้วก็ใส่ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ หั่นเป็นคำนะคะ สามฝักใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำมะเขือลูกเล็กนะคะ เอามาเอามะเขือลูกเล็กหั่นเป็นคำๆนะคะ ห้าลูกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำไทยนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ แล้วก็ปรุงรส ก็มีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ และรสดีนะคะ รสดีครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็บีบน้ำมะมะนาวหนึ่งลูกใหญ่ๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปทั้งเปลือกได้เลยนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มหน่อยค่ะ ตำไทยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ สามรสค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็เผ็ดนะคะ ตามลงลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ ใส่มะละกอหั่นซอยนะคะ สองร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่แครอทนะคะ สองร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่แตงฟ้านะคะ สองร้อยมิลลิกรัมเท่ากันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ ตำไทยนะคะ ตำไทย <coughs> ถาดนะคะ ตำไทยถาดนะคะ ตำไทยถาด มีรสชาติกลมกล่อมเปรี้ยว เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ สี่รสนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตำไทย รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดค่ะ ตำไทยถาดนะคะ มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ เสร็จแล้วตักใส่จานให้สวยงามค่ะ ตำตำไทยถาดนะคะ แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงคั่วเทาะเปลือกนะคะ ใส่ในส้มตำไทยค่ะ ให้สวยงามค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียว ยี่สิบ นาทีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไก่นึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็นำมาตักใส่จานให้สวยงามนะคะ ข้าวเหนียว กับอกไก่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งใบเตยนะคะ จัดให้สวยงามค่ะ รองด้วยใบเตยนะคะ อร่อย น่าอร่อยมากค่ะ ไก่นึ่งก็จะมีรส อกไก่นึ่งก็จะมีรสชาติ เค็มนิดหน่อยตัดหวานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อกไก่นึ่ง อกไก่นึ่งนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใบเตยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตำไทยถาดนะคะ ตำไทยถาดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะตำไทยถาดนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วข้าวเหนียวใบเตยนึ่ง เอ่อ นึ่ง เอ่อ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใบเตยนึ่ง อกไก่นึ่งนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานลื่นได้ทำส้มตำไทยถาด ข้าวเหนียวใบเตย อกไก่นึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ